กาวยางตราปลาฉลาม กาวยางเคมีอเนกประสงค์ เป็นกาวสารพัดประโยชน์ สังเคราะห์จากยางพิเศษ ให้การยึดเกาะได้ดีเยี่ยม กาวยางตราปลาฉลาม ใช้งานได้หลากหลาย ทั้งงานฝีมือ งานช่าง และงานซ่อมแซม กาวยางตราปลาฉลามมีคุณสมบัติ ยึดเกาะได้ดีเยี่ยม แน่นหนา แห้งเร็ว มีกลิ่นที่อ่อนกว่ากาวยางทั่วไป เหมาะกับการติดตั้งพื้นไม้ลามิเนต หรืองานประกอบเฟอร์นิเจอร์ ที่มีพื้นผิวหลากหลาย เช่น โฟเมก้า ไม้ หนัง พี วี ซี หรือโมเสก ขั้นตอนการใช้กาวยาง ทำความสะอาดพื้นผิวทั้งสองส่วนที่ต้องการยึดติด ทากาวยางปลาฉลามบนพื้นผิวที่ต้องการยึดติดทั้งสองส่วน ทิ้งชิ้นงานไว้ประมาณ สิบ นาที หากกาวยางไม่ติดนิ้ว ก็สามารถนำมาประกอบกันได้ นำชิ้นงานทั้งสองส่วนมาประกบติดกัน รีดให้เรียบและเก็บขอบให้เรียบร้อย และนี่คือกาวยางตราปลาฉลาม กาวที่จะทำให้คุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพทุกชิ้นงาน หากคุณต้องการกาวยางคุณภาพตราปลาฉลาม สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย